ออกไปกรุงเทพไหมเนี่ยไปแล้วเนี่ย
แบบนี้สิ้นเดือนก็กลับแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ปรับปรับระดับได้
ยกลอยได้หนึ่งหลังเลย
เฮ้ยตอนคนท้ายอะประคับประคองให้ดีนะ
ลองในเลย มาเดินเบียดประตูแล้วเนี่ย
ไม่ออกแล้วทำเมื่อไหร่ครับ
เราเตียงเข้ามา
อาจับ อ่าจับขาดิเหยียบขาดิ มันนอน
ยายเหยียบได้
ด้านซ้ายขวาซ้ายขวา
ดึงซ้ายดึงขวา
เดี๋ยวถ้ามันเออมันเหมาะดีไหมอ่ะถนัดไหมเข้าไป
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีเดี๋ยวค่อยปรับ
นี่ก็มาดูบ้านคุณยายชั้นที่น้ำท่วมอยู่ตะกี้นะครับ
ปิงเยอะค่ะ
ปิงเยอะครับ
จับส่งขายจีนโยม
ยายเขานอนอยู่ใต้ถุน
บ้านของคุณยายชั้นที่นำ ถุงไปให้นะครับ โยมก็บอกว่าคุณยายชั้นจะนอนอยู่ใต้ถุนตรงนั้น ตรงนี้ก็น้ำท่วมหมดเลย ทางเข้า
มีคนอยู่เหรอ
อันนี้หลานทีนี้ขอพมจะมาทำห้องน้ำให้อะไรให้ทีนี้เขาบอกว่ามันตามระเบียบแล้วอ่ะมันไม่มีโฉนดที่
จริงเหรอ
ไปยืนนานประมาณสัก ยี่สิบนาทีเงี้ยเรียบร้อยครับเหรอ